หมี่จ้า
เออ เอามานี่
ฝีมือเพนทำมานะคะทุกคนมากินกับแม่บ้านในญี่ปุ่นจ้ะผัดหมี่ด้วยจ้ะ
อ่ะใครจะเอา อาจารย์ไหมเอาน้ำใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นเป็ดด้วยค่ะเป็ด
ใส่ละแก้วเจ้านะบ่
เป็ด
อืมแก้วนะ
ขนมจีนโอ้เจ๊จ้าแกพักกระถินเก่งแท้
เอาใส่ใส่ใส่อันใส่ตำหูนะ
ได้หลายเหรอเต็มจานเหรอ
ใส่นี่เลยนะ
นู่นแม่ค้าส้มตำนู่นแม่ค้าส้มตำเนี่ย
มาค่ะส้มตำยั่วๆจ้า
นู่น นู่นล่ะแม่ค้าส้มตำฟังแต่เสียงก็แซ่บแล้ว
มาเด้อมาเด้อ อันนั้นได้ป่ะนี่
อืม
ขวมตัวนั้น
ส้มตำยั่วๆพร้อมกันบ่
เอาย้อนน้ำแน่กิ๊กย้อนดูกิ๊กย้อน
ยังไม่ได้
เปิดว่า
ไม่เป็นไรอิ๋วอิ๋วอิ๋วตรงนั้นได้ แดงนั่น
พากันมาฟ้อนค่ะทุกคนอืมพา
จะได้อบอุ่นนะจะได้อบอุ่นหายหนาว
อืมได้ได้พี่ได้อยู่นะ
กันมาฟ้อน
ได้บ่
มาฟ้อนก็เลยมากินข้าวน้ำกันจ้าเนี่ย
ย้อนไม่ได้
ว้าว โอเค
ชุมนุมแม่บ้านในญี่ปุ่นค่ะ มาฟ้อนหลังปีใหม่จ้าทุกคน จะไปฟ้อนโชว์ปีใหม่เนาะจ้า
ไป อันนี้
หลังปีใหม่
งานอำเภอ
ไปดูไอ้นั่นนั่นน่ะ
ใกล้จะไปปีใหม่แล้วมีความสุขกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย
รวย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 
เออรวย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 คุณเจ้าภาพเจ้าภาพยืนอยู่คุณน้องอิ๋วเจ้าภาพ
จ้า เจ้าภาพ
เจ้าบ้าน
แก้ว
จง
เจ้า
น้ำ
เจริญ
บ้านกับเจ้าบ้านเนาะ
เจ้าบ้าน
เออเจ้าบ้านจงเจริญ
แก้วน้ำเด้อแก้วน้ำเด้ อ
คุณปอกพักกระถิน
เฮ้ย
กระถินของอิ๋วหรือของพี่จ๋านี่คือเม็ดใหญ่ดีแท้
ของอิ๋ว ของอิ๋ว
โอ้ยคุณโอ้ยเป็นตาแซ่บพักแท้น้ำลายไหลแล้วที่นี่
ข้าวข้าว
อ่ะอ่ะ
โอ้
ออมเดสันเธอเธอว่าเอาเอาออมไปอุ่น
ยส้มตำคนคนละเวลา
โอ้ยลืมแล้วน่ะ
อ่า เออแมนแมนแมน
กวงเลย ออม
ข้าวเด้
อ่อม
อะไรไง
อข้าวเด้อไปเอาไปอุไปอุ่นอ่อม
อ่อมผักกาด
อ่
ก่อน
จ้อนใส่อะไรนะมะเขือด้วย
า จ้า
เออเขาเห็ดแต่เมื่อวานนี่แหละ
อืม
เขาเลยแบ่งใส่ตู้เย็นไว้
ไปแม่ไปตำถ้าแม่โตน่ะ
ปเตี๋ยโอ้ยเดี๋ยวข่อยค้าผักอยู่
อืม
โอ้ยมันบ่เผ็ดดอก
เนาะเพเตอร์เนาะ
ซีมสกอนเธอ คันพิษ
บ่แมนท้องเขาเป็นแผลไหมเขายังกินเผ็ดบ่ได้ไหม
อ๋อบ่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
อืม เอามามา
ปกติพี่เพนก็ชอบเผ็ดมากเลยเหลียวเออเผ็ดจัดๆตอนนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
อืมดู เอาเลยเอาก่อนเลยทั้งนี้บ่ฝ่าวเด้กินได้ตลอดเลยรอกินตำกล้วยอีกครั้งเนี่ย ตอนส้มตำต่อจ้าทุกคนเมื่อกี้โคกเผ็ดวันนี้โคกบ่เผ็ดจ้า ไม่เผ็ดเนาะโคกนี้ ตำส้มตำต่อก่อน
มันกินกันได้ได้อเจ๊
ค่ะค่ะ
อืม
เป็ดเขาอร่อยอ่ะ
ไม่มีไม่มีใครกิน
ถึงขาวัน
ไม่เผ็ดก็เผ็ดนิดนึงอยู่
ผักเหรอ โยนซุปป้านะ
จ้ะ
ใช่ไหมอิ๋ว
อืมใช่ไปโยนซุปป้าเมื่อวานนี้กับน้องอิ๋ว
เป็ดโยนซุปป้าน้องแนน
อยู่เอามาทำยังไง
ผัดหมี่กินไม่หมดห่อกลับบ้านเด้อ
มันเสร็จมาแล้วนะแค่เอามาอุ่นแค่นั้น
อ๋อ
อืม
มันสุกมาแล้วสุกแล้วเขากินแล้ว
อืมโอ้ตำส้มตำตาแซ่บ
ไหวแล้ว
โอ้คือมีหอดเม็ดน้อยเนี่ยซับเอง
ไม่ได้กินนานมันอร่อยดีเป็ดอืม
อืม ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันจะอร่อยนะ
ใช่
อืม
เนาะ
อืม
อืม
ตัวหนึ่งเหรอ
ปลาร้าอร่อยมาก
ตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งเออ
อืมแซ่บแซ่บด้วยข่อยหิวข้าวคักปะเนี่ย
เมื่อกี้ขอใส่แล้วนะ
แซ่บเลยนะนัวพร้อมเนาะพอดีนัวนะนัว
นัว อร่อย
แซ่บแซ่บ
ไม่ต้องน้ำจิ้มเลย
กินซื้อมาประจำเลย
อืม
นัว
ลืมทำน้ำจิ้ม
อืม อืมเอาเอาเอาโอเค
<laughs>
อืมพี่น้อง กินส้มตำจ้ะ
เอาส้มตำเป็นน้ำจิ้มเอานะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะมาโซเดกันกับแม่บ้านญี่ปุ่นค่ะกินกันเนาะจ้ะ
อีกถ้วยอีกถ้วยพอดีแน่นั่งอันนี้บ่เผ็ด อืม ใส่ส้มตำใช่ไหม
มาซ้อมก่อน
ใครอยาก ใครอยากได้
ใส่จานใช่ไหมอ๋อ ใส่จาน
อ่าเสร็จจาน
อันนี้ไม่เผ็ดอยู่ใช่
ลืมใส่ใส่
อืม ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ด เพราะว่ากระเพาะยังไม่เข้าที่
อืมเดี๋ยวอันนี้ย้ายไปพุ่นเนาะ
เอาบ่ผักเอาเจียวผักวะ
อืม
ถึงบ่
ถึงถึง
เสร็จแล้วขอกินก่อนนะคะทุกคนมาเด้อผู้ใดยังไม่ทันได้กิน
นายสอนได้ตอน
บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า
อม